สมบัติล้ำค่า ที่มาแห่งอารยธรรม ความเจริญรุ่งเรืองของชาติ ประกาศความเป็นตัวตนคนไทย รักและหวงแหน ปกป้องรักษาไว้ มรดกโลก สมบัติของผืนแผ่นดินไทย ความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาติ ให้โลกรู้ว่าเมืองไทยมีดี สุราเป็นเหตุทะเลาะวิวาทและอาชญากรรมได้